นี่ไอ้เธอเดี๋ยวกูพามึงไปส่งที่คลินิกแล้วเนี่ยกูจะต้องไปทำธุระในเมืองอีกพอมึงตรวจเสร็จแล้วอ่ะมึงก็หารถกลับเองนะเข้าใจไหม ธุระอะไรของมึงวะไอ้พวย มึงไม่ต้องเสือกสักเรื่องได้ไหมฮะไอ้เธอ เฮ้ยไอ้พวยไอ้ผัวเฮงซวย ว่าแล้วก็แวะไปหาไอ้ทนวยดีกว่าเว้ย กูหวังว่ามึงคงจะกลับบ้านเองถูกนะไอ้เถิก ไม่ใช่ไปหาหมอเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็อ่อยหมอชวนหมอเข้าโรงแรมอีกล่ะไอ้หาจิก สวัสดีครับคุณทนวย
มีอะไรเหรอบักพวยถึงได้มาหาทนวยถึงที่นี่เนี่ย
ก็จะมาตามเรื่องคดีนั่นแหละครับคุณทนวยว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
อะไรของมึงเนี่ยไอ้พวยทนวยเนี่ยก็ว่าความให้มึงจนสิ้นสุดแล้วนี่นะ จะมาถามความคืบหน้าอะไรแล้วไอ้พวยที่เหลือน่ะก็รอให้ศาลท่านตัดสินมันไม่เกี่ยวกับทนวยแล้วโว้ย
อ้าวถ้าทนวยพูดแบบเนี้ยไอ้ผมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดคุกนะสิ
อ้าวงั้นเรื่องเนี่ยต้องคุยกันยาวแล้วละไอ้พวยเนี่ยเดี๋ยวมานั่งก่อนจะมายืนค้ำหัวกูอยู่ได้ ตาผ่องยายพาเนี่ยไม่เคยสั่งสอนหรือยังไงวะไอ้พวยเวลาที่คุยกับผู้ใหญ่เนี่ยต้องทำตัวยังไง
ตาผ่องยายพาเนี่ยก็สอนอยู่เหมือนกันนะแต่ผมน่ะไม่จำเองแหละครับคุณทนวย
ไอ้เรื่องที่จะแพ้หรือชนะคดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านตัดสินส่วนทนวยเนี่ยก็ทำให้เต็มที่แล้วนะไอ้พวย
อะถ้าท่านทนวยพูดว่าทำเต็มที่แล้วเนี่ยกล้ารับปากผมไหมล่ะว่าผมเนี่ยจะไม่ติดคุกอ่ะ
ทนวยเองเนี่ยก็ไม่กล้ารับปากหรอกนะว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่ทนวยเนี่ยก็ได้ทำเต็มที่แล้ว
แล้วถ้าศาลท่านตัดสินว่าผมไม่รอดเนี่ยค่าจ้างงวดสุดท้ายเนี่ยผมไม่จ่ายให้นะคุณทนวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวยมึงอย่าพูดหมาหมาแบบนี้สิวะค่าจ้างก็คือค่าจ้างมันไม่เกี่ยวกับการตัดสินคดีนะโว้ย
ก็นั่นแหละถ้าเกิดผมแพ้คดีขึ้นมาเนี่ยส่วนที่เหลือผมไม่จ่าย
มึงนี่มันเลวยันเล็บขบจริงๆเลยนะไอ้พวยกูเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่มีทนวยท่านใดเนี่ยมาว่าความให้มึง
ก็มีแต่พวกมึงนั่นแหละที่กล้ามาว่าความให้กูโถไอ้ไดโนเสาร์เต่าล้านปีเอ้ย กูเนี่ยเก็บกดมานานแล้วไอ้ทนวยเห็นออกมาแถลงการแต่ละทีนี่นะอ๋อพยานเนี่ยให้ปากคำเป็นประโยชน์ต่อจำเลยมากๆโถไอ้สันฝานเอ้ย เป็นประโยชน์บ้านพ่องมึงสิกูจะติดคุกก็เพราะไอ้พยานพวกนี้นี่แหละ
ก็เพราะว่าปากมึงเป็นแบบนี้นี่ไงถึงไม่มีใครเนี่ยเขาอยากจะมาช่วยมึง ก็ปากแบบนี้นี่ละสมควรแล้วที่จะได้เข้าไปนอนในคุก กูจะบอกความจริงให้นะไอ้พวยที่กูมาว่าความให้มึงเนี่ยก็เพราะว่ากูเห็นมึงเงินเยอะเงินถึงกูถึงมาว่าความให้มึงเข้าใจหรือยัง
อ้าวมึงก็เห็นแก่เงินเหมือนกันนี่หว่าไอ้ทนวยหน้าเงิน
ก็เงินที่มึงเรี่ยไรเปิดรับบริจาคเพื่อไปทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่พอเสร็จแล้วมึงก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองเงินบาปแบบเนี้ยมันต้องเอามาแบ่งกันใช้กันบ้างสิโว้ยไอ้พวย
สรุปแล้วมึงกับกูเนี่ยก็เลวพอๆกันนั่นแหละไอ้ทนวย ที่มึงมาว่าความให้กูเนี่ยก็เพราะว่ามึงเนี่ยอยากได้เงินที่พวก FC เขาช่วยกันบริจาคมาให้กูใช่ไหม
ก็ถ้ามึงไม่มีเงินเนี่ยมันจะมีหมาที่ไหนมาช่วยว่าความให้มึงวะไอ้พวย
เฮ้ยกูว่าแล้วจะแพ้หรือชนะคดีเนี่ยพวกมึงก็ไม่เคยสนใจ
ก็แล้วกูเนี่ยจะไปสนใจทำไมกูเนี่ยไม่ได้ไปติดคุกกับมึงนี่ไอ้พวย
กูเตือนมึงแล้วนะแต่เกิดกูแพ้คดีขึ้นมาเนี่ยเงินงวดสุดท้ายกูไม่จ่ายให้มึงแน่นอน
มึงไม่ให้ก็เรื่องของมึงไอ้พวยกูเนี่ยไปเรียกเก็บกับอีเธอก็ได้โว้ย
ป้าดสรุปแล้วเนี่ยมึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ก็เออสิวะกูเนี่ยลงบัญชีไว้ที่โรงแรมทั้งค่าวงค่าวายค่าเด็กก็รอเงินงวดสุดท้ายจากมึงเนี่ยแหละจะได้ไปเคลียร์บัญชีเขาที่โรงแรม
โอ้โหไอ้ทนวยนี่มึงก็เลวไม่น้อยไปฝากกูเลยนี่หว่าเนี่ย
ก็เลวพอกันศีลเราเสมอกันถึงได้ร่วมงานด้วยกันได้ไงไอ้พวย
โอ้ยสุดยอดจริงๆไอ้ทนวยหัวคาย
มันคืออะไรของมึงวะฮะไอ้ทนวยหัวคายเนี่ยไอ้พวยกูละงง
มึงไม่รู้ก็ดีแล้วเอาไว้ดูในคอมเมนต์นะว่ามันแปลว่าอะไรเข้าใจไหมไอ้ทนวยหัวคาย สรุปคือเลวทั้งคู่เพราะศีลเสมอกันถึงได้ร่วมงานกันได้ จำเลยก็ยักยอกเงินที่ FC บริจาคมาเพื่อทำบุญเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง ส่วนทนวยก็รับเงินจากไอ้พวยที่ยักยอกเงินบริจาคมาอีกทอดหนึ่งอีก แบบนี้เรียกว่าเลวยกกวน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับขอบคุณครับ